สิ่งแรกที่ผู้ว่ากรุงเทพมหานครควรจะทำเนี่ยคือส่งเจ้าหน้าที่ไปเช็คไอ้ที่ที่ควรจะเป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวทั้งหมดก่อนว่าปลอดภัยหรือเปล่า เตรียมห้องน้ำห้องท่าเตรียมสาธารณูปโภคเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกและระดมน้ำดื่มไปให้เพราะน้ำดื่มเป็นสิ่งจำเป็นที่สุดเข้าไปที่นั่นก่อนเครื่องนอนยังมาทีหลัง เข้าไปที่ศูนย์ตรงนั้นก่อนเพราะถ้าทุกคนรู้เนี่ยอาจารย์รู้อาจารย์ก็ไม่ต้องตื่นตระหนกลูกสาวอาจารย์ภรรยาอาจารย์ก็ไม่ต้องตื่นตระหนกต่อให้อยู่กันคนละทิศคนละทางกันก็เถอะ
ก็ไปเจอกันที่ศูนย์นั้น
พอไปที่ศูนย์เดี๋ยวก็ไปรวมครอบครัวกันเองก็จะไปเจอกันที่นั่นเราต้องฝึกอ่ะเพราะฉะนั้นต่อไปนี้เนี่ยเมื่อมีภัยพิบัติเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและผู้ว่าราชการจังหวัดอื่นๆเนี่ยควรจะเริ่มวางแผนแล้วก็ควรจะให้ความรู้กับประชาชนได้แล้วว่าจุดรวมพลหรือศูนย์พักพิงชั่วคราวของคุณอยู่ที่ไหน
ตกลงถ้ามองในมุมของประชาชน <coughs> ทุกบ้านก็จะได้รับข้อมูล
ครับ
ไว้ก่อน ว่าถ้าเกิดเหตุภัยพิบัติไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม
ครับ ครับ
ศูนย์พักพิงชั่วคราวคือที่ไหน
ครับ คือที่ไหน
ไม่ว่าใครในครอบครัวจะกระจายไปทำงานอยู่ที่ตรงไหนในวันและเวลานั้น
ครับ ครับ
จะรู้กันได้ว่าจะไปเจอกันที่นั่นเป็นศูนย์พักพิงที่ครอบครัวจะได้เจอกัน
ครับ ครับ ครับ
และศูนย์นั้นนั้นจะต้องมีการซักซ้อมมีเครื่องอำนวยความสะดวกพอสมควร
ครับ